Yo what's up man สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะพี่ก็จะมา บอกคอมโบสุดโกงนะทุกคนเป็นสกิลตัวละครสุดโกงใน patch ปัจจุบันนี้นะทุกคนพี่สามารถเอาไป1สีได้แบบชิวๆนะทุกคนนะพี่ก็จะมาแนะนำในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับทุกคน อย่างแรกที่เราจะเอาไปนะครับ ก็จะมีสกิลตัว K นะครับ จะช่วยในการ เอาค่า EP มาเป็นค่า HP นะครับทุกคนนะ ทดแทนกัน แล้วก็สกิลตัวที่2นะครับก็จะเป็น Ford นะทุกคน Ford สามารถคอมโบกับสกิล K ได้นะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายไว้ในเกมแล้วกันโอเคครับแล้วก็ ฮายาโตะนะทุกคนสกิลต่อไปครับ ฮายาโตะนะพี่จะไม่เอาพวก carry พวกอะไรมานะครับพี่คิดว่ามันน่าจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับนอกจากการวิ่งเข้าวงนะ แล้วก็วิ่งชาร์จ พี่ก็เลยไม่ค่อยได้เอามานะทุกคน โอเคจะประมาณนี้นะครับสกิลที่พี่จะเอาไป1สีนะ ด้านหน้ามีคนยิงกันนี่ไงมาแล้วมาดิ มาดิไม่ล็อกเป้าเป้าไม่ล็อกทุกคน เป้าไม่ล็อก มาหาปืนก่อนว่ามีปืนอะไรเราใช้ไหมเฮ้ยด้านหน้ามีคนบวกกันโคโน่เต็มเลยมาดิ มาดิเข้าหัวสวยล้มหนึ่งเอาดิมาดิ ซ้ำเลยครับซ้ำเลยมาดิมาดิเห็นไหมทุกคนเลือดเรามาดิเลือดเรา225นะเราฆ่าได้เห็นไหมเอาดิ ยังไงยังไง ยังไงโอเคมันบวกกันทุกคน โดนลงไปเลยแล้วกันมาดิ มาดิ ยังไงยังไงเดี๋ยวใจเย็นนะครับเราใจเย็นไว้นะครับเผื่อมันเป็นตี้เดียวกันแล้วเราวิ่งไปนะครับ การที่เราจะ1สีคือเราต้องรอบคอบหน่อยนะทุกคนนะ ใช่ โอเคเดี๋ยว หาปืนก่อนทุกคน อยากได้ปืนชาร์จที่มันดีกว่านี้อ่ะพวกลูกซอง มีตัวยิงกันนะ ซ้ายอยู่ขวามือ โอเค หาก่อนนี่ไงลูกซองลูกซองยาวโอเคได้อยู่ ฮะไม่มีเสียงเท้าวะทุกคน นี่ไง มาดิมาดิมาดิโอ้โหปืนมันใช้ปืนอะไรวะแรงจังซ้ำเลย โอเค ยิบยาก่อนละกันเกาะแหกเลยทุกคนเมื่อกี้ ดูตอนนี้เลือดเรา250แล้วทุกคนดูสกิลโคตรดี ฮะ โอ้โหโคตรเจ็บอ่ะทุกคนเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ถ้าเลือดเราน้อยกว่านี้นะเกือบตายตายชัวร์ เราใช้ปืนอะไรวะ อ๋อ2 อัพ 1ก็ว่าอยู่ทำไมมันแรงแปลกๆโอเคเอาสกาดีกว่า ไปทุกคน เดี๋ยวขอเก็บศพซ้ายมือก่อนละกันมีเกาะ2โอเคว่าแต่เกาะจะแตกแล้วเฮ้ยด้านหน้ามีคนบวกกัน ยังไงตอนนี้เราฆ่าไป2คิวแล้ว มา ไหนวะ นี่ไง มาดีมาดีขอซ้ำก่อนขอซ้ำก่อนโอเค <laughs> ลาดคิวไปหนึ่งตัวยังไงยังไงมาดิลากหัวไป ลากหัวผมลากหัวผมไม่ติดหัว <laughs> โคตรล่อเอาดิยังไง โอเคขออัพก่อนชิวๆก่อนละกัน ให้มันอีฟยาไปนะทุกคนนะเราไม่รีบนะทุกคนเผื่อเราวิ่งไปแล้วมันอยู่กันเยอะนะ โอเค ยังไง ยังไงยังไง สเกลเอ้ย ลิ้นเป็นอะไรก่อนลิ้นเป็นอะไรก่อนอุ้ยด้านหน้ามีคน มาดิ มาดิอุ้ยไม่เข้าหัวเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยสายยิงโอเคอุ้ยเข้าหัวเราด้วย เปิดเคครับเปิดเคแล้วเลือดเด้งเห็นไหมทุกคน เลือดเด้งแบบเด้งเรื่อยๆอ่ะเอาดิ ไปครับ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ขวาก่อนนะเฮ้ยซ้ายมีคนโดดร่มมามาดิมาดิโอ้โหขวาก็ยิงซ้ายก็มาเอาดิอุ้ย นี่ไง last shot last shot ตึงๆอุ้ยเดี๋ยวเราต้องพันยาก่อนนะโอเคขอยิงถัง ไปอีบก่อนอีบก่อนอีบก่อนใจเย็นนะอย่าเพิ่งโดดเข้ามานะโอเค มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วโกโก้กลัวยังไงโอ้ขวามาอีก มาดิ ลากหัวเขาคมมาดิเข้าหัวแตกสวย มาดิ มาดิถมกันเข้ามาโอเคมาดิ ใจหรือเปล่าใจหรือเปล่า มาทำไมมาทำไมสองนัดตายมาดิ มาดิตามไปครับสวย ขออีบยาก่อน เลือดเรา250ครับเราตายยากครับเราตายยาก เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาชิปใส่เกราะนะทุกคนนะที่มันเพิ่มHP นะทุกคนมันก็จะเป็นเลือด280นะ โคตรโกง skill นี้ผมบอกเลยว่า1-4ได้แบบสบายสบายแค่นั้นแหละ ไปครับ ไม่มีของอะไรเลย อยากได้สกาอัพ2อัพ3อะไรก็ได้มีตัวด้านหน้าปะ น่าจะอยู่ตู้ชุบ ใช่นั่นไงจริงๆด้วย มีตัวอยู่ตู้ชุบนะทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งอ้อมไปได้อยู่ นี่ไงเจอแล้ว ยิงใครน้องน้องยิงใครก็หัวไปสวยมาดิ มาดิทีหลังก็หัดดูหลังบ้างนะครับทีหลังก็หัดดูมุมกว้างด้วยนะครับ ถ้าเราเล่น1-4นะครับเราต้องดูแมปด้วยนะครับไม่ใช่จะยิงไปมั่วๆนะถ้ายิงไปมั่วๆหาศัตรูอาจจะอ้อมเราแล้วก็มายิงได้นะทุกคนคือการเล่น1-4นะครับเราไม่ควรให้ศัตรูอ้อมนะทุกคนพยายามเล่นระยะไกลนะคนถ้าเขาโถมมาแบบเยอะๆนะคุณเราอาจจะไม่ไหวได้นะคนนะ ใช่เราก็ต้อง คอยหา position ในการเล่นนะทุกคนนะ ต้องเล่นชายหัวเอาง่ายๆถ้าเล่น1-4นะทุกคนนะ แล้วก็ skill ที่พี่แนะนำก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเค ตอนนี้เราอัพแต่งเกือบหมดอะแค่นั้นแหละ แต่งเกือบหมดอะครับมาดิ ใครจะไหวกับผมหรือเปล่า นี่ด้านหน้าเหมือนมีคนชุบกันเดี๋ยวเราวิ่งไปใส่เลยแล้วกันเอาดิ มาขอ อุ้ยหลังเข้าหลังเข้ายังไงยังไง ยังอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะยังไม่เจอเลยอ๋ออยู่เจอละ มาดิเข้าหัวไหมไม่เข้าไม่เข้าเจ็บหนักมาดิ ยังไงมาดิ มาดิกูตายเข้าหัวไป ยังไงยังไงเราต้องเคลียร์หลังก่อนนะทุกคนนะไม่งั้นถ้าเราวิ่งไปหน้านะครับเราอาจจะโดนได้โอเคอุ้ยนี่ไง เจอละ ขอตั้งไอ้วอลอุ้ย ถ้ามาติดไอ้วอลผมยิงเท้ามันได้นะเมื่อกี้ผมว่าจะทำมุมบั๊กใส่มันอยู่ โอเคเราไม่เสี่ยงดีกว่านะเดี๋ยวเราไปเล่นข้างหน้าเอา อยู่ไหนวะ ไหมทุกคนเรามีชิปนะคุณเลือดเราก็จะเป็น280นะ มาดิโอ้โหมันโยน skill นี้มาผมไม่อยากเล่นด้วยเลย โอเค โอ้โหมันยิงปืนระเบิดมา โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ยังไงยังไงมึงดันมาดิ ดันมาดิ มาดิน้อง น้องมาดิอ่ะดันมาดันมาพี่ไม่หวั่นน้องหรอก โอ้โหแล้วหลังมีอีกทุกคน โอ้โหหลังยิงนั่นไงมาแล้วเฮ้ยมันมาชิดเลย โอ้ลืมดูหลัง เอายังไงยังไงดีมันโถมกันมาแล้วทุกคนมันโถมกันมาแล้วโอเคเปิด HP ยังไง เดี๋ยวเราปาสลายไอ้บอลนะคนแล้วเราก็ไปเล่นที่อื่นนะเดี๋ยวคิดแผนก่อน โอเคปาสลายไอ้บอลแล้วเราไปเล่นตรงอื่น โอเคไปครับ โอเคตั้งไอ้บอลออกมายังไง ยังไงมันจะดันผม มาตั้งไอ้บอลก่อน ยังไงกระโดดปาดไม่เจอกระโดดปาดกระโดดปาดเจ็บตั้งไอ้บอลอุ้ยอุ้ยก่อแตกก่อแตก อุ้ยใจเย็นใจเย็นอีฟก่อนอีฟก่อนอย่าเต็มไปเลยครับจังหวะนี้ โหแล้ว อะไรอะไรแล้วจอดทำไมฮะแล้วจอดทำไม แล้วเจอผมแค่นั้นแหละมา ไม่มีเกาะนะไม่มีเกาะนะโอเคเรายิงไอ้บอลไปสองนัดนะทุกคน โอเค มันอีฟยามาดิมาดิมาดิ เราไม่ต้องให้เวลามันอีฟนะทุกคนนะ โอเคไม่ต้องให้เวลามันพันยานะถ้ามันพันยาเราตั้งไอ้บอลออกเลยนะมาดิ สวยเดี๋ยว ขอดูของก่อนใจเย็น เยอะจัดทุกคนเยอะมาก โดนหน้าหลังอะทุกคน โอเคเราดูเชิงไปก่อนนี่ไง ซ้ำได้ <laughs> ลาดคิวอีกแล้วเราสายลาดครับไม่เป็นไรครับมาดิ เหลือ25คนทุกคนโคตรตึงแค่นั้นแหละ เราฆ่าไป10คิวแล้วทุกคน มา เดี๋ยวเราขอวิ่งไปเก็บของก่อน คือมันน่าจะไม่มีตัวยิงเราหรอกนะคิดว่า โอเคตอนนี้ไอ้วอลเรามี9ลูก ผมว่าระบบ เก็บไอ้วอลอัตโนมัตินี้มันดีอยู่นะทุกคนนะ อยู่ไหน วงบีบแล้ววงบีบแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวเราขอไปเช็คซ้ายมือก่อนนะครับว่าจะมีตัวนอกหมอกไหม ขออีฟเห็ดไปก่อนโอเค เราก็ถ้าเราไม่ได้บวกกับใครเราก็เปิด EP ไว้นะทุกคนนะEP นี่จำเป็นนะทุกคนเวลาเราเลือดน้อยๆเราก็เปิด HP นะทุกคนแล้วเลือดเราก็จะเด้งนะ มันจะเอาเห็ดมาแทนที่เลือดเรานะคนนะประมาณนี้นั่นไงมีตัวจริงๆด้วยมาดิมาดิเจ็บหนักนะเจ็บหนักนะไม่ตั้งให้เราโอ้ยนิดเดียวเกือบมันเกือบตายแล้วนะเมื่อกี้ ยังไง แล้วผมไม่ปล่อยนะแล้วผมไม่ปล่อยนะโอเค ยังไงยังไงรอ มาดิมาดิน็อกสวย ตามเลยครับตาย มาดิ เราขอไปวิ่งไปดูเกาะมันก่อนนะว่ามันมีเกาะอะไร ตอนนี้เรามีแค่เกาะ2เองทุกคน โหไม่มีแค่บาเลตกระบอกเดียว ของเกลือจัดทุกคน สกิล K นะครับกับสกิลฟอร์ดนะครับคอมโบกันยังไงก็คือ สกิลฟอร์ดนะครับเมื่อโดนศัตรูยิงแล้วทุกคนจะ เด้งเลือด10หน่วยนะครับต่อวินาทีก็คือ3วินาทีนะทุกคนก็คือ30 HP นะทุกคนนะแล้วก็สกิล K คอมโบก็คือถ้าเรากดสกิล K สกิลฟอร์ดนะครับก็จะทำงานทันทีจะไม่มี cooldown เลยนะทุกคนนะ สามารถกดได้เรื่อยๆนะครับเวลาเข้าไฟนะแล้วเลือดเราก็จะเด้ง3วิ3วิเท่ากับ30หน่วยนะทุกคนนะประมาณนี้ก็คือสามารถคอมโบกันได้เลย สมมุติเราโดนยิงไปเลือดลด30นะครับ เราก็เปิดสกิล แล้วก็เปิดสกิล K นะครับสกิลฟอร์ดก็จะทำงานพร้อมๆกับสกิล K ด้วยนะทุกคนนะประมาณนี้ ไปครับไล่ฆ่านะครับทุกคนบอกแล้วครับว่าสกิลนี้นะดีมากๆนะทุกคนนะ เฉพาะช่วงต้นเกมนี้คือแบบดีมากเวลาเราฆ่าใครได้นะทุกคนHP นะครับเราก็จะเพิ่มนะทุกคนนะทีละ25นะทุกคนถ้าเราฆ่าใครได้โอเคเราได้เกาะ3นะครับ จากตู้วันนี้นะทุกคน โอเคตอนนี้เหลือ16คนแล้ว เลือดผม250ไปครับ let's go นี่ไงคนด้านหน้า โหเยอะเลยซ้ายมือเยอะเลย ยังไง ยังไง เดี๋ยวขอเช็คก่อน ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว อ๋อเจอแล้ว อยู่บนนั้นทุกคน โอเค เดี๋ยวเราขอเคลียร์ซ้ายมือก่อนอุ้ยซ้ายยิง เราต้องเคลียร์บนป้อมนะทุกคนนะป้อมโดดมาดิ มาดิน้องมาดิน้องน้องสวยน็อกน็อกพอดีเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบมาตั้งให้วอทัน ต้องรีบซ้ำทุกคนนะเพื่อนเขาอาจจะชุบได้ อุ้ยโอ้มันโดนบั๊กต้นไม้อะไรเนี่ย มาดิมาดิ มาดิอัดตัวไปอัดตัวไปสวย ล้มซ้ำต้องรีบซ้ำชุบตัวเองเหรอไม่ชุบครับ13คิวแล้วมาดิ เราต้องเล่น safe safe นะทุกคนเวลาเราจะดันเข้าวงเรืออะไรเราต้องตั้งให้วอก่อนนะ โอเคเหมือนจะด้านหน้าจะมีตัวนะทุกคนเห็นเหมือนยังไม่หมด ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน เหมือนอยู่บ้านไม้เสียงเหมือนอยู่บ้านไม้เสียงปืน อยู่ไหน แล้วต้องดูหลังดูเอ้ยนั่นไงเจอแล้ว มาดิอุ้ย scope ไม่ติดฮัลโหล มาดิ เรามี skill ทนหมอกแล้วเอาดิมาดิมาดิยิงไปครับยิงไป ยิงไปโอเคตั้ง ice wall เราก็ต้องวิ่งค่อยๆเข้าวงไปยังไงมันก็ต้องออกมานี่ไงนี่ไงเจ็บเจ็บเจ็บ ยังไงมันก็ต้องออกมาแล้วคนเพราะวงมันบีบ มาดิน็อกสวยเออด้านหน้ามีตัวเฮ้ย มาดิ ตั้ง ice wall นะครับเราต้อง safe safe หน่อย โอเค เราเปิดHP นะทุกคนโอเค ยังไงอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อไม่เจอไปไหนวะ ไม่มี โอ้ยนั่นไงเจอแบบอยู่ทุนบ้านอยู่ทุนบ้าน นี่ไงนี่ไงแล้วยิงไป นี่ไงแล้วยิงไปตายคาน้ำไปดิ ไปเข้าวงกันทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห นั่นไง โดนตายคาน้ำโอ้โห เราทำบุญไว้ไม่พอว่ะทุกคนเราน่าจะเช็คด้านหน้าก่อนโอเคไม่เป็นไรครับอันนี้คือพี่มาแนะนำ skill ตัวละครเฉยๆนะทุกคนนะโอเค diamond 2นะครับค่าไป14 kill นะทุกคน damage 5,900โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้พี่ แนะนำ skill ตัวละครอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนแล้วทุกคนอยู่ rank ไหนฝากคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับทุกคนนะ